รายการซีดีเสียงที่ท่านกำลังฟังอยู่ในขณะนี้เป็นรายการเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสาขาวิชาศิลปศาสตร์เป็นรายการประจำชุดวิชาไทยศึกษาค่ะมีทั้งหมดสิบห้าหน่วย ซึ่งแต่ละหน่วยนั้นเป็นการบรรยายสรุปสาระสำคัญโดยอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ และหน่วยที่หนึ่งนะคะพัฒนาการด้านประวัติศาสตร์ในดินแดน ประเทศไทยโดยรองศาสตราจารย์สุภรัตน์เลิศพานิกุล หน่วยที่สองพัฒนาการปกครองไทยโดยอาจารย์วนัสปิยกุลชัยเดช หน่วยที่สามพัฒนาการเศรษฐกิจไทยโดยอาจารย์ปิยศิริเรืองศรีมั่น หน่วยที่สี่พัฒนาการสังคมไทยโดยรองศาสตราจารย์สุภรัตน์เลิศพานิชกุล หน่วยที่ห้าเทคโนโลยีไทยโดยอาจารย์เมธิพัฒน์จงวโรไทย หน่วยที่หกความเชื่อและศาสนากับสังคมไทยโดยอาจารย์เมธิพัฒน์ จงวโรไทย หน่วยที่เจ็ดภาษาในวิถีชีวิตและสังคมไทยโดยอาจารย์วสันต์รัตนโภคา หน่วยที่แปดประเพณีและพิธีกรรมไทยโดยรองศาสตราจารย์ธิดาโมสิกรัตน์ หน่วยที่เก้าการละเล่นพื้นบ้านไทยโดยรองศาสตราจารย์ธิดาโมสิกรัตน์ หน่วยที่สิบนาฏศิลป์และดนตรีไทยโดยอาจารย์ดรสมเกียรติวัฒนาภาษากุล หน่วยที่สิบเอ็ดวรรณกรรมไทยโดยอาจารย์วสันต์รัตนโภคา หน่วยที่สิบสองสถาปัตยกรรมไทยโดยรองศาสตราจารย์ธิดาโมสิกรัตน์ หน่วยที่สิบสามประติมากรรมและจิตรกรรมไทยโดยอาจารย์วสันต์รัตนโภคา หน่วยที่สิบสี่งานช่างไทยโดยอาจารย์ดรสมเกียรติวัฒนภาษากุลและหน่วยที่สิบห้าแนวการพัฒนาบนวิถีไทยโดยรองศาสตราจารย์สุภรัตน์เลิศพานิชกุลค่ะต่อไปนะคะเป็นการบรรยายปฐมนิเทศของชุดวิชานี้แล้วก็หน่วยที่หนึ่งค่ะเรื่องพัฒนาการด้านประวัติศาสตร์ในดินแดนของประเทศไทยจากรองศาสตราจารย์สุภรัตน์เลิศพานิชกุลค่ะถ้านักศึกษาพร้อมแล้วนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
ปฐมนิเทศแนะนำชุดวิชาไทยศึกษา สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน เออซีรีเสียงนับเป็นสื่อการสอนอิเล็กทรอนิกส์ออฟไลน์ที่มหาลัยสุโขทัยศึกษาธรรมาธิราช มีความมุ่งมั่นที่จะจัดทำ เพื่อให้นักศึกษามีความสะดวกในการที่จะ ศึกษาด้วยตนเองในโลกการศึกษาทางไกล ก็ จะขอแนะนำชุดวิชาไทยศึกษา ให้ ได้ทราบข้อมูลสักเล็กน้อยนะคะ ชุดวิชาไทยศึกษาฉบับปรับปรุงใหม่ครั้งที่สอง อยู่ในหมวดวิชาศึกษาทั่วไป ที่นักศึกษาในทุก หลักสูตรของสาของทุกสาขาวิชา ในมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจะต้องลงทะเบียนเรียน ชุดวิชานี้มุ่งเสนอ สาระความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานวัฒนธรรมไทย หลากหลายด้านทั้งเรื่องความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ การเมืองการ ปกครอง เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี ศาสนา ภาษา วรรณคดี ประเพณี พิธีกรรม การละเล่นพื้นบ้าน ศิลปะนานาแขนง และแนวการพัฒนาบนวิถีไทย โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะให้นักศึกษามีความรู้รอบ เข้าใจพื้นฐานวัฒนธรรมไทยของเรา ได้รู้ถึงภูมิปัญญา การพัฒนาความคิดในด้านต่างๆ การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม การปรับตัวและการแก้ไขปัญหาในแต่ละช่วงสมัย ที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองของเรา ทำให้เข้าใจจุดที่เรากำลังดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบัน และทิศทางที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นไปในอนาคต ซึ่งจะเกื้อหนุนให้เราปรับตัวได้ดีในกระแสธารแห่งความเปลี่ยนแปลงที่ดำรงอยู่ในขณะนี้ รวมทั้งให้เราได้ร่วมเป็นเฟืองจักรหนึ่งในการช่วยสร้างสรรค์พัฒนาสังคมไทย ไปสู่อนาคต ที่เจริญก้าวหน้าได้อย่างกลมกลืนทั้งด้านวัตถุและจิตใจไปพร้อมๆกัน เออในในตอนต่อไปนี้ก็จะแนะนำว่าสื่อสิ่งพิมพ์ชุดวิชาไทยศึกษานั้นมีอะไรบ้าง ก็จะมีคู่มือการศึกษาชุดวิชา ประมวลสาระชุดวิชาและแผนการศึกษาชุดวิชา การที่การเรียนด้วยตนเองนั้นจะเริ่มจากการอ่านคู่มือการศึกษาชุดวิชาก่อน แล้วปฏิบัติกิจกรรมต่างๆด้านการเรียนตามที่ได้สั่งไว้ คู่มือการศึกษาชุดวิชานั้น เป็นเสมือนดังโน้ตย่ออย่างดียิ่ง ที่ได้บันทึกแก่นเรื่องหรือสาระสำคัญของหน่วยการสอนต่างๆในชุดวิชานี้ ไว้ครบถ้วน ถ้าเราศึกษา เออคู่มือการศึกษาได้เข้าใจอย่างกระจ่างแล้วก็เท่ากับว่า เรารู้สาระหลักของชุดวิชานี้ไปทั้งหมด ตัวเนื้อหาความรู้ในประมวลสาระชุดวิชาจะอธิบายขยายความให้เห็นว่า สาระสำคัญในแต่ละหน่วยการสอนที่นำเสนอในคู่มือการศึกษานั้น พินิจพิเคราะห์ สรุปจากหลักฐานข้อมูลความรู้ใด เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าผู้เขียนไม่ได้คิดแล้วก็เขียนขึ้นเองแต่ได้ค้นคว้าจากข้อมูลต่างๆสมมุติว่านักศึกษาอ่านคู่มือการศึกษาแล้วสงสัยว่าเอ๊ะ แก่นเรื่องหรือสาระสำคัญเนี่ยมันมามีที่มายังไงก็จะมีคำตอบอยู่ใน ประมวลสาระชุดวิชา ส่วนแผนการศึกษาชุดวิชาจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับปฏิทินการศึกษาของชุดวิชานี้ เป็นข้อมูลรวมในระดับมหภาค นักศึกษา จะต้องติดตามรายละเอียดที่ปรับไปตามแผนการเรียนการสอนในแต่ละภาคการศึกษา จากข้อมูลข่าวสารที่มหาลัยจะส่งมาให้ทางไปรษณีย์ ในด้านวิธีการศึกษา ตลอดจนถึงเคล็ดลับการเรียน การเตรียมพร้อมการสอบนั้นได้ให้ข้อมูลอย่างแจ่มชัดไว้แล้วในคู่มือการศึกษาชุดวิชา ให้นักศึกษาอ่านรายละเอียดจากแหล่งข้อมูลดังกล่าวข้างต้น ซึ่งจะให้ช่วยนักศึกษาอ่านและเข้าใจอย่างกระจ่างในสาระสำคัญของหน่วยการสอนต่างๆ ทำให้สามารถศึกษาชุดวิชาไทยศึกษาได้ไม่ยากแต่อย่างใด การประเมินผลการสอบจะประเมิน จากการทำกิจกรรมภาคปฏิบัติร้อยละยี่สิบ รวมกับการสอบไล่อีกร้อยละแปดสิบ หากนักศึกษาไม่ทำกิจกรรมภาคปฏิบัติทำที่จะกำหนดให้ทำในแต่ละภาคการศึกษาแล้ว ก็จะไม่มีคะแนนในส่วนนี้ ก็จะประเมินผลจากการสอบไล่เพียงอย่างเดียวให้ได้คะแนนตามมาตรฐานที่มหาลัยกำหนดจึงจะสอบผ่านได้ ในท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดให้นักศึกษาว่า ความเพียรความมุ่งมั่นตั้งใจและการมีวินัยในการเรียนจะเกื้อหนุนให้นักศึกษาไปสู่ฝั่งฝันแห่งความสำเร็จ ที่สำคัญคือก่อนจะสอบไล่ให้นักศึกษาอ่านทบทวนแผนหน่วยแผนตอน และสาระสำคัญ ทั้งสิบห้าหน่วยในคู่มือการศึกษา จะทำให้นักศึกษารู้และเข้าใจถึงแก่นหรือสาระหลักของทุกหน่วยการสอนในชุดวิชา และพร้อมที่จะเข้าสอบไล่อย่างมั่นใจ หน่วยการสอนที่หนึ่งในชุดวิชาไทยศึกษาฉบับปรับปรุงใหม่ครั้งที่สอง เน้นสาระความรู้ เกี่ยวกับพัฒนาการด้านประวัติศาสตร์ในดินแดนประเทศไทย ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ โดยแบ่งการเรียนการสอนเป็นสี่ตอน และมีสาระสำคัญดังนี้ ตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เริ่มต้นด้วยการพินิจปัจจัยสามกลุ่มใหญ่ ที่มีอิทธิพลต่อความเป็นอยู่และพฤติกรรมของมนุษย์แต่ละสมัยในแต่ละสังคม ซึ่งประกอบด้วย ปัจหนึ่งปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ ได้แก่ที่ตั้ง ระยะทาง ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ สภาพภูมิศาสตร์มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานและวิธีการดำรงชีวิต มีข้อน่าสังเกตว่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภูมิศาสตร์ที่เหมือน หรือคล้ายคลึงกัน อาจมีความเป็นอยู่ที่ต่างกันได้ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวเข้ากับธรรมชาติ และความสามารถในการคิดค้นเทคโนโลยี ดังจะเห็นได้จากวิถีความเป็นอยู่ของชนเผ่าเร่ร่อนในทะเลทราย ที่ต่างจากกลุ่มคนที่ตั้งบ้านตั้งเมืองในทะเลทรายได้ สอง ปัจจัยด้านวัฒนธรรมหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งรูปธรรมและนามธรรม ที่มนุษย์ ซึ่งอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นสังคม สร้างขึ้นเพื่อดำรงชีวิตอยู่ร่วมกัน และสั่งสมสืบทอดกันมาในสังคมนั้น สาม ปัจจัยด้านปัจเจกบุคคลได้แก่ความรู้ สติปัญญา ความสามารถ ประสบการณ์และเหตุผลส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งของผู้นำหรือผู้บริหารประเทศของสังคมนั้นๆ เป็นปัจจัยที่เล็กที่สุดในปัจจัยสามกลุ่ม แต่อยู่ใกล้กับพฤติกรรมและการตัดสินใจของมนุษย์มากที่สุด เพราะบางครั้งการตัดสินใจของผู้นำ ก็อาจจะก่อให้เกิดผล ต่อสังคมนั้นในด้านบวกและด้านลบได้ หลังจากได้หลังจากนั้นได้พินิจต่อไปว่าสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศไทยได้ก่อผลสำคัญต่อพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ อย่างไรบ้างประมวลผลได้สามประการดังนี้ หนึ่ง การเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์เปิดกว้างต่อการตั้งถิ่นฐาน จึงมีชนหลายเผ่าพันธุ์เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัย ส่งผลให้มีการผสมผสานด้านเผ่าพันธุ์และวัฒนธรรม จนพัฒนามาเป็นวัฒนธรรมไทยปัจจุบัน สอง การเปิดกว้างต่อการรับวัฒนธรรมอื่นจากต่างประเทศ เพราะว่าจะมีลักษณะเป็นสังคมเปิด สาม การเป็นดินแดนเปิด ศักยภาพในการปรับประเทศจึงมีความสำคัญอยู่มากต่อพัฒนาการของประวัติศาสตร์ไทย ส่วนแก่นเรื่องสุดท้ายในตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นี้ คือข้อสรุปที่ว่าวัฒนธรรมในแต่ละสังคมมีขั้นตอนการวิวัฒน์ เป็นลำดับคล้ายๆกัน ต่างกันที่ความ ช้า ความเร็ว และความเรียบง่าย หรือความซับซ้อน ของการวิวัฒน์ที่สำคัญก็คือวัฒนธรรมไม่หยุดนิ่ง หากแต่พัฒนาปรับเปลี่ยนตามการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยแวดล้อม หลังจากศึกษาพินิจข้อต่างๆในตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้ว สาระในหน่วยการสอนจะเข้าสู่ตอนที่ หนึ่งจุ สอง ซึ่งนำเสนอเกี่ยวกับยุคหิน ยุคโลหะ และการเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนประเทศไทย ซึ่งมีภาพรวมโดยสรุปดังนี้ ยุคหิน แบ่งแยกย่อยเป็นยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ ยุคหินเก่าเป็นสมัยที่มนุษย์รู้จักนำหิน ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัว มากระเทาะหยาบๆ เพื่อทำเครื่องมือเครื่องใช้ ยังชีพด้วยการล่าสัตว์ หรือเก็บหาอาหารตามธรรมชาติ อาศัยอยู่ตามถ้ำเพิงผา และจะเล่ร่อนย้ายถิ่นตามแหล่งอาหาร ยุคหินกลาง มนุษย์สมัยนี้มีวิถีชีวิตที่ไม่ต่างจากมนุษย์ยุคหินเก่าเท่าไรนัก แต่ได้ปรับปรุงเครื่องมือเครื่องใช้หินให้มีคุณภาพดีขึ้น ด้วยการกระเทาะหินให้เรียบและคมขึ้น มีพิธีกรรมฝังศพ ยุคหินใหม่ มนุษย์รู้จักทำเครื่องใช้เครื่องมือหินให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น ขัดให้เรียบทั้งสองด้านที่สำคัญยิ่งก็คือรู้จักเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ตั้งถิ่นฐานอยู่กับที่ เป็นชุมชน การไม่ต้องเล่ร่อน ทำให้มีเวลาคิดค้น สร้างวัฒนธรรมในด้านต่างๆ ที่จะพัฒนาสืบต่อมา มนุษย์ในยุคนี้มีหลายพวกหลายเหล่า อพยพเคลื่อนย้ายจากที่ต่างๆ มารวมอยู่ในดินแดนประเทศไทย ในตอนนี้อยากตั้งข้อสังเกตให้นักศึกษา ว่ายุคหินใหม่นั้นมีความสำคัญตรงที่ว่า เมื่อมนุษย์เริ่มรู้จักเพาะปลูก รู้จักเลี้ยงสัตว์ ก็เป็นสิ่งสำคัญมากต่ออารยธรรมของมนุษย์ ทำให้มนุษย์สามารถรวมกลุ่มและเป็นจุดเริ่มต้นของการสั่งสมวัฒนธรรมต่างๆ ต่อจากนั้นก็จะพัฒนาการเข้าสู่ยุคโลหะ เป็นพัฒนาการในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ที่ต่อเนื่องจากยุคหินใหม่ ถ้าตามการศึกษาค้นคว้าทางโบราณคดีจะมีอายุประมาณ สามพัน ปี หรือจะกล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ห้าร้อย ปีก่อนพุทธศักราช จนถึงช่วงประมาณ พอศหนึ่งพัน เป็นยุคที่มนุษย์รู้จักนำโลหะบางชนิด มาทำเครื่องมือเครื่องใช้แทนหิน เริ่มจากการเอาทองแดงและดีบุกมาหลอมผสมกันเป็นสำริด ทำสิ่งของต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วพัฒนาต่อมาจนรู้จักใช้เหล็ก ยุคโลหะนี้เองที่บางทีเราก็สามารถแบ่งว่ามียุคย่อยคือมียุคสำริดยุคเหล็ก เราจะเห็นได้ว่าการที่มนุษย์มีความรู้ทางการโลหะที่จะนำมาใช้ในการทำเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ย ก็ทำให้มนุษย์มีความรู้ทางด้านโลหะที่เราเรียกว่าโลหะการวิทยาเนี่ยนับว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะทำให้มนุษย์พัฒนาไปได้อีกเยอะแยะนำเอ่อวัตถุที่เป็นโลหะเนี่ยมาทำเครื่องมือเครื่องใช้ไปจนทำอาวุธ ถ้านักศึกษาดู ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็จะเห็นถึงว่าแม้พอค้นพบโลหะในการทำอาวุธต่างๆทำเกาะ ทำอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญ มนุษย์ในยุคโลหะนั้นอยู่กันเป็นชุมชนขนาดใหญ่แล้วพัฒนามาเป็นชุมชนเมืองมีเทคนิควิทยาและความรู้ในด้านต่างๆ ตั้งแต่ สืบทอดการปลูกข้าวและพืชผลอื่นๆการเลี้ยงสัตว์ การใช้ควายไถนาจากในสมัยยุคหินใหม่ให้ดีขึ้นการทอผ้าได้ดียิ่งขึ้นการทำเครื่องปั้นดินเผาลายต่างๆการใช้โลหะทำสิ่งของหลายหลายชนิดการขุดสระเก็บน้ำการรู้จักทำคูน้ำคันดินล้อมล้อมรอบที่อยู่อาศัยของชุมชน การรู้จักเดินเรือทะเลมีประเพณีพิธีกรรมรวมทั้งมีงานศิลปะ ที่เป็นลักษณะภาพเขียนสีบนผนังถ้ำและอื่นๆดังนั้นในยุคโลหะตอนปลายก็จะมีชุมชนเมืองของมนุษย์ หลายชาติหลายกลุ่มภาษากระจายอยู่ในพื้นที่หลายแห่ง ในดินแดนประเทศไทยชุมชนเหล่านี้เป็นพื้นฐานในการเข้าสู่สังคมบ้านเมืองที่รวมตัวกันเป็นปึกแผ่น ในดินแดนแถบนี้ด้วยเหตุนี้ยุคโลหะตอนปลายจึงเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันอยู่ระหว่างสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนประเทศไทยซึ่งเริ่มเมื่อประมาณพ.ศ. หนึ่งพัน ตามการศึกษาค้นคว้าของอาจารย์ชินอยู่ดี เมื่อพูดถึงสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ก็จะให้ความรู้ความหมายเกี่ยวกับ เอ่อยุคสมัยสองสมัยนี้ว่าต่างกันอย่างไร สมัยก่อนประวัติศาสตร์หมายถึงช่วงเวลา ที่มนุษย์ ยังไม่ได้ใช้ตัวอักษร เป็นสื่อสัญลักษณ์ถ่ายทอดบันทึกเรื่องต่างๆในสังคม แบ่งกว้างๆตามวัสดุ ที่นำมาใช้ประโยชน์ในการทำข้าวของเครื่องใช้เพื่อการยังชีพเป็นยุคหินและยุคโลหะ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์หมายถึงสมัยที่มนุษย์รู้จักใช้ตัวอักษรเป็นระบบสัญลักษณ์ สื่อสารขีดเขียน บันทึกเรื่องราวของกลุ่มสังคมตนไว้เป็นหลักฐาน การเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ ของแต่ละสังคมจึงช้า หรือเร็วขึ้นอยู่กับความสามารถในการใช้ภาษาเขียนในสังคมนั้นๆ เพราะฉะนั้นในยุคโลหะนี้เราจะเห็นได้ว่า มันเป็นยุคที่คาบเกี่ยวเหมือนตอนที่ได้กล่าวมาแล้วระหว่างสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์นะคะ ส่วนการพัฒนาเข้าสู่การเป็นสังคมบ้านเมืองในดินแดนประเทศไทยนั้น เอ่อเกิดจากการติดต่อค้าขายกับดินแดนที่อยู่ห่างไกลออกไป เช่นอินเดียจีนโรมันและการรับวัฒนธรรมหลากหลายด้านจากอินเดีย มาผสมผสานให้เข้ากับวัฒนพื้นถิ่น แล้ว นำวัฒนธรรมเหล่านั้นมาสร้างสรรค์ความเจริญจนสามารถพัฒนาขยายมาเป็นแคว้นเล็กๆซึ่งประกอบด้วยเมืองใหญ่เป็นศูนย์กลางมีเมืองเล็กๆเป็นเมืองบริวารอยู่ใกล้อยู่ไม่ไกลนัก ตัวเมืองใหญ่หรือเมืองหลวงที่เป็นศูนย์กลางจะมีความสมบูรณ์ในตัวเอง กล่าวคือเป็นทั้งศูนย์กลางการค้าขายการคมนาคมการปกครองและวัฒนธรรมการดำรงอยู่ของแคว้นเหล่านี้ขึ้นอยู่กับการขึ้นลงของการค้าในภูมิภาค จึงมีความไม่แน่นอนอยู่มากกล่าวคือในช่วงเวลาหนึ่งอาจจะมีแคว้นนี้อยู่แล้วอีกช่วงเวลาหนึ่งแคว้นนี้ก็สลายไปมีแคว้นใหม่เกิดขึ้น จากการเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ในต้นพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดสาระความรู้ก็จะต่อไปในตอนที่ หนึ่งจุดสาม ก็จะเป็นเรื่องสภาพบ้านเมืองในดินแดนประเทศไทยช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบเก้า ซึ่งมีสาระหลักดังนี้ ในพื้นที่ภาคกลางซึ่งอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ที่รวมไปถึงพื้นที่ทางฟากตะวันตกและฟากตะวันออกของลุ่มน้ำด้วยนั้น มีแคว้นสำคัญที่สืบต่อเนื่องกันมาคือ แคว้นทวารวดี ซึ่งดำรงอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก แคว้นละโบ พุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด แคว้นอโยธยาพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า และแคว้นสุวรรณภูมิซึ่งก็อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เช่นกัน ส่วนในดินแดนภาคเหนือตอนบนและตอนล่างของไทยนั้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ สิบเก้า มีแคว้นสำคัญคือแคว้นหริภุญชัยแคว้นล้านนาและแคว้นสุโขทัย เมื่อหันมาพินิจภาคอีสานช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบเก้า มีแคว้นสำคัญคือแคว้นโคตบูรณ์และกลุ่มเมืองต่างๆที่รับอิทธิพลวัฒนธรรมกัมพูชา ทางด้านภาคตะวันออกระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเก้า บ้านเมืองใน ภาคนี้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับอาณาจักรกัมพูชาจนกระทั่งอยุธยามีชัยชนะเหนือเขมรอย่างเด็ดขาดในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จึงผนวกดินแดนแถบนี้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาได้สำเร็จ และมีความสำคัญในฐานะเมืองท่าค้าขายในเส้นทางการค้าอยุธยากับจีนและอยุธยากับยวน รวมทั้งบ้านเมืองอื่นในเอเชียตะวันออกด้วย บทบาททางเศรษฐกิจของภาคตะวันออกได้สืบเนื่องต่อมาในสมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ ก็จะขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าภาคตะวันออก ในปัจจุบันก็จะเราจะต้องคิดถึงเมืองจังหวัดชลบุรีระยองตราดจันทบุรี ซึ่งในสมัยโบราณนั้นเมืองจันทบุรีก็เป็นเมืองท่าค้าขายที่สำคัญ เมื่อต่อมาพื้นที่ที่ภาคใต้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงยี่สิบ มีแคว้นสำคัญคือแคว้นตำพรลิงซึ่งตั้งขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม และได้พัฒนาต่อมาเป็นแคว้นนครศรีธรรมราชเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด แล้วแคว้นนครศรีธรรมราชผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรอยุธยาในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ หลังจากเจาะเวลาพินิจอดีตอันไกลลิบ เป็นแสนแสนปีมาจนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า แล้ว ในตอนที่ สองจุดสี่ นี้ก็จะตามกาลเวลาต่อเนื่องมาที่สมัยอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์ อาณาจักรอยุธยาก่อเกิดขึ้นในพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จากรากฐานการรวมตัวของแคว้น ละโวอโยธยาที่ใช้ว่าละโวอโยธยาเพื่อให้เข้าใจว่าแคว้นอโยธยานั้นสืบเนื่องมาจากละโวนะคะและอีกแคว้นหนึ่งที่มารวมตัวกันคือแคว้นสุวรรณภูมิทั้งสองแคว้นนี้มีความสัมพันธ์ด้านเครือญาติ จากการอภิเษกสมรสระหว่างพระเจ้าอู่ทองแห่งละโวอโยธยาและเจ้าหญิงแห่งแคว้นสุวรรณภูมิ การมีรากฐานของการก่อเกิดจากแคว้นละโวอโยธยาและแคว้นสุวรรณภูมิอยุธยาจึงมีพื้นฐานที่ดีตั้งแต่แรกก่อตั้ง ทำให้เจริญรุ่งเรืองได้รวดเร็วแผ่ขยายอำนาจออกไปได้อย่างกว้างขวางสามารถผนวกแว่นแคว้นไทยหลายแคว้นไว้ไว้ในอำนาจ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วที่ ในตอน สองจุดสาม จนเกิดสภาพการเป็นราชอาณาจักร ที่มีกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ศูนย์กลางของการปกครองและอีกหลายอย่างเป็นอาณาจักรหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สมัยจารีต ที่สำคัญยิ่งก็คืออยุธยาได้สืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมจากแว่นแคว้นไทยหลายแคว้นมาสร้างสรรค์ให้แขนงแขนงออกไปอีกมากมาย ด้วยการจัดระบบการเมืองการปกครองเศรษฐกิจ และสังคมที่มีประสิทธิภาพอาณาจักรอยุธยาจึงดำรงความเป็นศูนย์กลางของโลกคนไทย อยู่ย่างยืนนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีคือระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ หลังจากนั้นได้ล่มสลายไปเนื่องจากเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่าในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สาเหตุพื้นฐานของการล่มสลายมาจากการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองในหมู่ชนชั้นปกครอง ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในสมัยอยุธยาตอนปลาย และความระส่ำระสายของระบบไพร่ผสานกับสงครามไทยพม่า ระหว่างพ.ศ. สองพันสามร้อยแปด จนถึงพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ สงครามไทยพม่าเป็นตัวเร่งให้อาณาจักรอยุธยาล่มสลายไปเร็วยิ่งขึ้น หลังจากนั้นศูนย์กลางของอาณาจักรได้ย้ายมาอยู่ที่ธนบุรีและกรุงเทพตามลำดับ สมัยธนบุรีเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างการแตกสลายของอาณาจักรอยุธยา และการฟื้นฟูสร้างบูรณภาพของอาณาจักรขึ้นมาใหม่ แม้เป็นช่วงสมัยที่มีระยะเวลาสั้นๆ เพียง สิบห้า ปี ระหว่าง พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า แต่ก็มีความสำคัญยิ่ง และมีการดำเนินการเรื่องต่างๆหลายด้าน ตั้งแต่การปราบปรามชุมนุมการเมืองต่างๆ ระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม การปราบชุมนุมนั้นก็เพื่อการปราบชุมนุมการเมืองต่างๆ ก็เพื่อรวบรวมบ้านเมืองให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีการทำสงครามกับพม่าเพื่อป้องกันอาณาจักร การทำสงครามกับลาวกับเขมรเพื่อขยายอาณาเขตให้กว้างขวาง การรื้อฟื้นเจริญสัมพันธไมตรีกับจีนเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และการรับรองจากจีนซึ่งเป็นมหาอำนาจในโลกตะวันออกขณะนั้น การจัดระบบการปกครอง การจัดระบบการปกครอง การฟื้นฟูเศรษฐกิจ ศาสนา ศิลปะ วรรณคดี และวัฒนธรรมด้านอื่นๆ การฟื้นฟูวางรากฐานบ้านเมืองให้มั่นคง ได้สานต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งเริ่มเบิกฟ้าในประวัติศาสตร์ไทยเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ได้พัฒนาตามสภาพความเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ช่วง หกสิบเก้า ปีแรก ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สามนั้น เป็นสมัยแห่งการฟื้นฟูวางรากฐานอาณาจักรให้มั่นคงในทุกๆด้าน โดยรวมแล้วกล่าวได้ว่าการก่อร่างพัฒนาประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งได้ปูพื้นฐานให้แก่การรวมประเทศ สร้างรัฐประชาชาติไทยในสมัยรัชกาลที่ห้า การเข้าสู่ระบบทุนนิยมในสมัยรัชกาลที่สี่ ซึ่งได้พัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งก็จะมีความซับซ้อน ขึ้นเรื่อยๆ การทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางสังคม เช่นการเริ่มเกิดค่านิยมเรื่องทรัพย์สินเงินทอง การตื่นตัวใฝ่หาความรู้ และการมี โลกทัศน์ที่เน้นความมีเหตุผลมากกว่าสมัยก่อน ความสำเร็จของการฟื้นฟูบ้านเมืองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น จึงเป็นเสมือนหนึ่งการเตรียมตัวโดยไม่ได้คาดฝันให้แก่การเผชิญภัยจักรวรรดินิยมในสมัยรัชกาลที่สี่ ที่ต่อเนื่องมาอีกหลายรัชกาล ผู้นำไทยสมัยเผชิญจักรวรรดินิยม เอ่อได้เผชิญด้วยการดำเนินการทางการทูต ผสานกับการปรับปรุงบ้านเมืองให้ทันสมัย ผสานกับการปรับปรุงบ้านเมืองให้ทันสมัยที่เริ่มต้นในรัชกาลที่สี่ ดำเนินการมากยิ่งในรัชกาลที่ห้าและสานผลต่างๆสืบต่อมาไม่ขาดสาย การปรับปรุงบ้านเมืองให้ทันสมัยเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงบ้านเมืองในทุกๆด้านทั้งขนบประเพณีค่านิยมการบริหารจัดการความเป็นอยู่และเรื่องอื่นๆอีกมาก มักดำเนินการปรับปรุงไปตามแบบแผนอารยธรรมตะวันตกเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของชาติมหาอำนาจในขณะนั้น นอกจากนี้ยังส่งผลต่อเนื่องให้สามารถรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางภายใต้สถาบันพระมหากษัตริย์แต่ในเวลาต่อมาก็เป็นสาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบบประชาธิปไตยในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยสรุปแล้วการปรับปรุงบ้านเมืองให้ทันสมัยทำให้สังคมจารีตของไทยเสื่อมสลายไป เปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมสมัยใหม่ และช่วยวางรากฐานให้สังคมไทยพร้อมที่จะรับการพัฒนาและการขยายตัวทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ในสมัยการพัฒนาประเทศตามแผนพัฒนาฉบับต่างๆด้วย ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ รัฐบาลเริ่มใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นแนวทางกำกับการพัฒนาประเทศ แผนพัฒนาฉบับที่หนึ่งดำเนินการระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเก้า หลังจากนั้นมีแผนพัฒนาฉบับต่างๆต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน แผนพัฒนาแต่ละฉบับกำหนดช่วงเวลาดำเนินการไว้ ห้า ปี ยกเว้นแผนฉบับแรกที่นาน หก ปี โดยรวมแล้วการพัฒนาประเทศเท่าที่ผ่านมาตามแผนพัฒนาฉบับต่างๆได้สร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าทางวัตถุและความสะดวกสบายหลายด้านแต่ในขณะเดียวกันก็ก่อให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมหลายประการ จนนำไปสู่วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญใน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และส่งผลต่อเนื่องให้เกิดปัญหาอีกนานด้านทางด้านสังคม ดังนั้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญยิ่งอีกครั้งหนึ่งของสังคมไทย ในการแสวงหาแนวทางการพัฒนาที่เหมาะสมและเพิ่มศักยภาพในการปรับตัว ให้รับกันได้กับความเปลี่ยนแปลงในยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งได้ต่อเนื่องมาจนถึงการเป็นสังคมฐานความรู้หรือสังคมอุดมปัญญา นอกจากนั้น ยัง มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการพัฒนาการปกครองระบบประชาธิปไตยในสังคมไทย สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่หนึ่งนั้นยาวนานมากพัฒนาการด้านประวัติศาสตร์ในดินแดนประเทศไทย เราเจาะเวลาหาอดีตเป็นแสนแสนปีมาจนถึง ปัจจุบันในสังคมไทย